เขาเรียกไม้ดึกดำบรรพ์
ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ย มอดก็ไม่กิน
อืม
ราไม่ขึ้นสามารถล้างได้ขัดได้คืออายุการใช้งานของมันก็จะประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีใช้ได้
ค่ะ
ทีนี้ก็ ทางหมู่แปดเขาจะมีทั้งอาจารย์ทั้งวัตถุดิบ ก็พออาจารย์สอนให้พวกเราทำผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นคลุ้มออกตลาดลองออกดูว่าเออขายได้ไหมยังไงพอออกแล้วมันขายได้มูลค่าของมันจากเดิมที่มันไม่มีค่าเลยในสวนเราสางทิ้งฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้งแต่ตอนนี้มันทำให้ชาวบ้านวังตงเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้ได้ปีหนึ่งก็เป็นล้านนะคะ
อืม ปีหนึ่งเป็นล้าน
ใช่ค่ะ
โอ
เรื่องราวของการจักสานจากต้นคลุ้มเนี่ยนะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการจักสานจากต้นคลุ้มกันนะคะ ว่ากว่าจะได้แต่ละอันเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือการไปหาวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบก็จะอยู่ในป่าชุมชนในสวนยางแล้วก็ทีนี้ไอ้วัตถุดิบที่เราหาก็คือต้นคลุ้มเนี่ยมันจะต้องมีอายุการใช้งานของมันก็คือต้นคลุ้มจะต้องมีสามปางขึ้นออกเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยคนตัดต้นคลุ้มต้องมาเรียนรู้ต้องคุยกันก่อนว่าเราจะตัดยังไง ให้ได้ต้นคลุ้มที่ใช้งานได้ไม่มีแผล เพราะว่าคลุ้มที่มีแผลถ้าเอามาสานมันก็จะหักพอตัดต้นคลุ้มเสร็จได้ต้นคลุ้มมาปุ๊บเราก็จะเข้าขั้นตอนการเหลาทำเส้น เส้นการเหลาเส้นก็คือเอามาขูดผิวสีเขียวออก ขูดผิวสีเขียวเสร็จผ่าผ่าลำต้นเป็นผ่าเป็นสองซีกแล้วก็ผ่าสีทำจนกว่าเอาไส้ออกหมดแล้วก็ทำเส้นจนกว่าจะได้ขนาดที่เราต้องการนั่นคือขั้นตอนการเหลาเส้น เราก็จะจะมาขึ้นรูป ทำฝาชีก็ได้ตะกร้าก็ดีนะคะมันจะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่าง การขึ้นรูปถ้าขึ้นรูปฝาชีก็ต้องก็ก็มีเทคนิคการขึ้นก็คือเราจะใช้ ตัวหวายโครงขึ้นเพื่อให้มันออกมาเป็นตัวกลมแบบนี้ค่ะไม่งั้นจะสานไม่ได้แล้วก็ตะกร้าก็จะขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นวงกลม แล้วแต่รูปแบบของตะกร้าขั้นตอนขึ้นรูปเสร็จก็ สานใบ สานใบก็ถักขอบถักขอบฝาชี ถักขอบตะกร้าก็ต้องใช้ขอบไม้ไผ่อีกตัวหนึ่งนะคะถักให้ลวดลายออกมาสวยงามนะคะแล้วก็เสร็จก็จะจะเป็นการเก็บงานลงแลกเกอร์ตัวคลุ้มเนี่ยค่ะถึงไม่ลงแลกเกอร์มันก็ไม่ไม่เป็นมอดมันไม่เป็นรามันไม่ขึ้นราไอตัวคลุ้มมันจะมีข้อดีของมันคือเนื้อมันจะเหนียว มอดไม่กินราไม่ขึ้น ล้างได้ขัดได้อันนี้ก็คือข้อดีของตัวคลุ้มแต่ที่เราลงแลกเกอร์เก็บงานลงแลกเกอร์เพื่อให้ผิวมัน ดูแบบ แวววาวขึ้นหรือว่าแข็งตัวแข็งแรงขึ้นอายุการใช้งานของเราก็คืออยู่ได้ประมาณสามสิบปีขึ้น อันนี้ก็คือขั้นตอนที่ว่าเสร็จเป็นใบนะคะ ทีนี้ก็จะมีทางปตท.เข้ามาเรื่องการที่ว่า พอดีทางหมู่บ้านเขาได้รับรางวัล ลูกโลกสีเขียวแล้วก็ต่อยอดมาเป็นสิบปนนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นก็จะเป็นการต่อยอดกลุ่มมาเรื่อยๆเขาก็จะมาช่วยประชาสัมพันธ์การขายสินค้าให้
อืม
ตั้งแต่ปตท.เข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะ
คือออกทีวีให้บ้าง
อืม
แล้วก็พาไปออกบูธบ้างก็มีคนเข้ามารู้จักแล้วก็สนใจมากขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าก็ได้รู้แล้วก็โทรมาบอกเออมาทางทางช่องทางนั้นทางช่องทางนี้
ค่ะ